ตลอดระยะเวลา 21 ปีที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นภาพของแองเจลินา โจลีนอกจากจะเป็นดาราฮอลลีวูดซูเปอร์สตาร์ชื่อดังแล้วนะคะ เธอยังขับเคลื่อนด้านสิทธิมนุษยชน และเธอก็ได้รับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของ UNHCR ตลอดระยะเวลา 21 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุดค่ะ เธอได้ประกาศถอนตัวจากการเป็นทูตสันถวไมตรีนะคะ เนื่องจากเธอบอกว่าเธออยากจะไปทำอย่างอื่น แล้วก็ที่สำคัญเธอยังยืนยันที่จะทำการเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนอยู่นะคะ แต่ว่าณตอนนี้ตำแหน่งของทูตสันถวไมตรีก็อาจจะอยู่นานแล้วค่ะ 21 ปี อาจจะมีการส่งต่อให้กับเซเลบริตี้หรือว่าคนอื่นที่จะมาขับเคลื่อนแทนเธอนะคะ ข่าวนี้ค่ะเมื่อประมาณวัน 2 วันที่ผ่านมานะคะแองเจลินา โจลี ดาราฮอลลีวูดชื่อดังวัย 47 ปีค่ะ ได้ตัดสินใจอำลาตำแหน่งทูตพิเศษของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNHCR นะคะ ที่เธอดำรงตำแหน่งนี้มายาวนานถึง 21 ปีแองเจลินา โจลีค่ะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนผู้ลี้ภัยทั่วโลกมามากกว่า 60 ครั้ง
ครับ
คือเยอะมาก ไปในสถานที่ที่ตรงนั้นมีสงครามไปมาหมดนะ ดิฉันก็ติดตามแล้วก็เป็นแฟนคลับของโจลี่มานะ นอกจากจะชื่นชมด้านการแสดงแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆ
ครับ
โจลี่ยืนยันว่าเธอยังคงต้องการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยต่อไป แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกับ UNHCR แล้วก็ตาม โดยในแถลงการณ์นะคะ เธอบอกว่าหลายปีต่อจากนี้ ฉันยังคงทำทุกอย่างต่อไปเพื่อสนับสนุนผู้ลี้ภัย และผู้พลัดถิ่นอื่นๆ โดยหลังจากที่ทำงานกับ UN มากว่า 20 ปี ฉันรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องทำงานที่ต่างออกไป มีส่วนร่วมกับผู้ลี้ภัยและองค์กรท้องถิ่นโดยตรง และสนับสนุนพวกเขาในการหาทางออกต่อไป โจลี่ค่ะเป็นทูตพิเศษของ UNHCR มาตั้งแต่ปี 2012 โดยในปีนี้นะคะ เธอได้ลงพื้นที่เพื่อพบผู้พลัดถิ่นในเยเมนแล้วก็ยูเครนด้วย ทางด้านฟิลิปโป เกรนดิค่ะข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติก็ขอบคุณโจลี่ที่ทำงานแล้วก็อุทิศตนเพื่อองค์กร รวมถึงสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแก่ผู้ลี้ภัยและผู้ที่ต้องหลบหนีจากที่อยู่อาศัย UNHCR ก็มีการประมาณการนะคะว่าในปัจจุบันเนี่ยโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตผู้ลี้ภัยรุนแรงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยทาง UNHCR ประเมินว่ามีผู้ลี้ภัยกว่า 100 ล้านคนทั่วโลกนะคุณผู้ชม ในปีนี้เนี่ยทั้งการลี้ภัย การอพยพ การพลัดถิ่น
ครับ
และแน่นอนสงครามนะคะความขัดแย้งการคุกคามเนี่ยจนผู้ลี้ภัยไม่สามารถอยู่ในประเทศของตัวเองได้ต่อไป แล้วก็อาจจะมีอันตรายถึงชีวิตด้วยนะคะ
ครับซึ่งเราก็ได้เห็นบทบาทของแองเจลิน่า โจลีในฐานะทูตของ UNHCR ตลอดมาเรียกได้ว่าเห็นบทบาทตรงนี้
ค่ะ ใช่
พอๆกับภาพยนตร์ที่เธอแสดง